สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นการผ่าท่อ Benelli Imper อ่านว่าอะไรนะ Imperiale อ่ะ Imperiale 400 นะครับเป็นของ Benelli ขนาดก็ประมาณ เครื่อง 380 ซีซี ประมาณนี้นะฮะแต่ ตอนนี้ผมจะทำการผ่า แต่งเสียงท่อนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นผมจะผ่าในราคาที่สูงกว่าท่อรุ่นอื่นนะครับเพราะว่า ท่อมีขนาดยาวและใหญ่มากนะครับยาวมาก ตัวท่อนะครับขนาดจากปลายมาถึงตรงต่อคอเนี่ย78 เซนนะฮะคือเป็นท่อที่ยาวมากคือต้องใช้ใยแก้วเยอะมากแล้วก็ต้องใช้ตะแกรงยาวมากและเป็นการที่ผ่ายากมากนะครับเพราะว่ามันทะลวงยาว และอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าขนส่งจะแพงกว่ารุ่นอื่นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยท่อยาวแล้วไม่พอยังต้องถอดคอถอดออกจากคอไม่ได้นะครับค่าขนส่งจะอยู่ที่ประมาณ 700-900 บาทประมาณนี้แล้วแต่ที่นะฮะอันนี้แต่ผมเคยไปส่งรอบนึงแล้วมัน840 บาท การขนส่งมันจะยากนิดนึงนะฮะค่าส่งจะแพง ก็ถ้าสนใจก็คือเข้ามา ทำที่ร้านจะโอเคกว่านะครับ มันจะได้เสียงสมจริงนะครับถ้าเกิดฟัง จากลำโพงโทรศัพท์มันจะแหลม มันจะไม่สมจริง แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าผ่าไปแล้วก็ใช้ ให้ยืนฟังให้คนขับ แล้วเรายืนฟังนะฮะเสียงมันจะสมจริง ถ้าเราอยู่หน้าท่อเนี่ยแต่เราตอนเราขับเนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวมาฟังเทสเสียงกันนะครับก็อย่าลืมฟังจากหูฟังนะฮะ ก็ เดี๋ยวติดเครื่องเลย เดี๋ยวพี่มาถ่ายข้างหลังครับ ตรงนี้เป็นรอบเดินเบานะครับ ถ้าแบบกระชากคันเร่งหน่อยมันก็จะเป็นแบบเหมือนกระแทกกระแทกเหมือน XR หน่อยๆ ครับ แต่เสียงทุ้มแน่นอน เนี่ยไม่มียิง ไม่มียิง รถมา ได้ โอเค ครับก็ถ้าสนใจก็ทัก LINE ID มานะครับ ID Line หรือแชทเฟซนะครับตามนี้ ก็ติดต่อมาคุยกันได้ครับ ยังไม่ทำไม่เป็นไรก็คือมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนจะตัดสินใจทำไม่ทำก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับคลิปนี้การผ่าท่อ Benelli Imperiale 400 นะครับก็เอาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ